มีลูกศิษย์ส่งการบ้านนะคะ โอ้โหหอมน่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ว่าจะอร่อยและเด็ดแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Jenny แล้วนะคะ วันนี้ลุคใหม่ค่ะ มาที่ทำงาน มีลูกศิษย์มาส่งการบ้านค่ะ ดูสิน่าทานมากเลย คุณชัยนินนะคะ เขาทำเอ่อมัฟฟินข้าวโอ๊ตมาส่งนะคะ ให้ Jenny ชิมว่าอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะคะ ดูสิมีกล้วยอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะ ดูสิ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยที่สุดเลยค่ะ งงมากเลยอ่ะ อืม นางใส่กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมเนี่ย